สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่าน พี่น้องมีหลักแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับ มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่ที่บ้านริมบึงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ สิมาถามข่าวถามข่าวคุณแม่ หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว มีอาการเป็นจังไดน้อได้ล่ะ คือบ่อยู่ฮะคือแม่นอยู่ครัวได้ล่ะ เอานั่งโซกันกับคุณยายอยู่ข้างนอกสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวง่ายแล้วบ่
กินข้าวแล้วก็มานั่งโสกันอยู่นี่ล่ะค่ะ โสว่าจั่งใดล่ะ
โซอิหยัง
โสไปโสมาเว้านัวหัวม่วนเว้าเรื่องไปฉีดยาแล้วก็เว้าเรื่องโสเรื่องลอตเตอรี่ตะเลิกคนก็มาขายดีดีลอตเตอรี่ก็ได้
เอ้านี่บ่ผู้โซนำสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
เออ อันแม่พิกุลพิกุลพันธินาเฮียนอยู่ข้างกันนี่ล่ะเล่าการเป็นแม่บ้านแม่ซองยามมีหยังเราก็มาโสมาคุยอยู่นี่ล่ะจังเที่ยเราก็กินข้าวกินน้ำก็มากินนำกันนี่ล่ะบัดมื้อนี้มื้อสันวันดีวันรวยวันเฮง
โอ้ โอ้วันมหาเฮงมหาโชคมหาลาภ
เออสันดอก อืมเราก็เลยมานั่งมาโสกินอ่าแม่เบิ่งแม่สุภาพกินข้าวกินอิ่มแล้วก็เมียนเดี๋ยวนี้เมียนแล้วผู้ใหญ่บ้านพ่อจะบอกก็มาเดี๋ยวนี้
แม่น ได้หยังกินง่ายครับ
อันอิหยังล่ะลาบปลาพะนะ
นี่บ่
เออลาบปลาแล้วก็เฮ็ดอิหยังแหน่บุปลาหน่อยเพิ่นหามาให้นั่นเด้
นั่นนี่บ่เมนู โอ้ว่าสิมากินนำมาบ่ทันเลยตัวนี้
เออหัวแต่หามาเดี๋ยวนี้ตัวนี้ ได้ยินว่าแม่เลยว่าอั่นแต่งไว้ท่าอั่นพ่อยบอแหน่ผู้ใหญ่บ้านแหน่ว่าซั่น
โอ้ ป้าน้อยบ่
แม่นป้าหน่อย
อยู่ไสล่ะ
นั่นนี่เราอยู่ครัวเราไปเฮ็ดอิหยังบุเราว่าสิอุ่นอิหยังมาให้เจ้า
โอ้ แสดงว่าเตรียมสำรับอาหาร
โอ้ มันมีหลายอย่างมื้อเช้านี่ก็อันแล้วแต่ก็เอาของมาในตู้เย็นน่ะมันมีหยังก็เอามาเฮ็ดสู่กันกินโลดเบิดแล้วก็แล้วไปเฮานี่สั่งมาใส่ตู้ใหม่อันเก่าก็เฮ็ดกินไป
ตอนนี้ก็เลยนั่งโซกันกับคุณยายเรื่อง
อืม โสกัน
ตัวดีติ <laughs>
โสกันเลี้ยงตัวดีพะนะ
บ่แม่นบ่แม่นยามโตงวดที่แล้วติ
เอากะว่ายามกะว่าแม่นอยู่ก็
บ่บ่เพิ่นเห็นคุณแม่เพิ่นโชคดีนะ
เออ
งวดนี้มาเฝ้า
เอองวดนี้มาเฝ้าแม่สุภาพพะนะเออ
เห็นมาเฝ้าหลายมื้อเด้ <laughs> แม่พิกุลพันธินา
กะบ่แน่ดอกกะหาเที่ยเลาโศกเลาหมานบริวารเนาะเป็นบริวาร้
โอ เอ้า
หาเที่ยมาโศกมาหมานนำแม่สุภาพซั่นเด้เพิ่น
มารับโชคนำกัน
เออ
เอ้าก็ดีตัวเนาะได้โชคนำกันเนาะคุณยาย
ขอโศกขอลาภนำกัน เป็นตาให้เลาอยู่ดอกผู้อั่นเป็นบริวารก็ได้เลาบ่ขี้ถี่คือแม่
ได้ไปล่ะตัวดี
คือแม่สุภาพนี่ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วบ่
ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้ว
เออให้ไปแล้วก็ซื้อแล้ว
เอาพอสิได้ใบ้ได้บ่นี่ให้ลูกให้เต้าหมานโชคหมานนำแหน่
ก็สิใบ้ใบ้อยู่บ่ เพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่ให้อันเพิ่นสิบ่รู้จักนำหลายบ่
ใบ หาค่าเพิ่นโพดผายไปนั่นล่ะโพดผายไป
ขายติโอ้ ให้เอฟ ซี ให้ถูกไปเบิดติ
แม่น
โชคหมานบ่
เออ
อ๋อ
เอาโตถูกที่มันบ่อั้นกับมันบ่ดังเด้อ
แต่ว่าแม่สุภาพสิบอกไว้ก่อนเด้อค่ะก็บ่แม่นอรหันต์ดอก
ฮะ ฮะ
บ่แม่นอรหันต์
บ่แม่นอรหันต์
เออคันอรหันต์ข่อยก็สิซื้อผู้เดียวรวยผู้เดียวแล้ว
แม่นบ่
เออ
นี่ย่า
อันนี้ก็เพียงเป็นว่า
ย่าเพิ่นสิเอาให้อยู่งวดนี้เห็นบ่นี่
เป็นแนวทางเนาะ
เจ้า
จะเป็นเพียงแนวทางที่ว่าเฮาเบิ่ง
ข้าวเจ้าอ่าโอเค
เฮาคิดเฮามั่นใจซื่อๆเป็นแนวทางเฮาคิดเฮาเบิ่งเฮามั่นใจ
เออ ครับ
เฮาก็ว่าตัวนี้ล่ะเออจังซี่ล่ะแล้วก็มาเกี่ยวกับความฝันแม่สุภาพฝันว่าจังซี่เด้อพี่น้อง
โอ้ เอาอีกแล้ว
ฝันว่างวดก่อนฝันว่าพอสงกรานต์เอาบักม่วงมา
อืม
งวดนี้ผัดฝันว่าได้ไปนอนกอดเลาพะนะ
โอ
เอ้ออันแต่แต่คนเป็นข่อยก็บ่ไปกอดเลาจักเที่ยเดะล่ะบัดนี้คนตายจั่งจะไปฝันเกี่ยวพะนะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
แบบใดอีกน้อบัด ไอ้
ไลฟ์สดเด้อพี่น้อง
นั่น
เอาขออนุญาตเหยียดขาจักหน่อย
เอา อันนี้
เหยียดซอยเพิ่นผู้เฒ่าตะเก่าเพิ่นว่าเหยียดซอย
อันนี้อยู่ในคลิปอยู่ในคลิป
คลิปบ่โอ้ในคลิปโอ้เพิ่นบ่ทันรู้จักดอกเนาะ
เอออยู่ในคลิปนี่ เอา สิสิบอกพี่น้องลงตอนนี้เลยนี่
อืม
อืม
เอาจั่งซี้พี่น้อง
<laughs>
มื้อนี้ก็มื้อออกแล้วเนาะแต่ว่าก็สิว่าแม่สุภาพบ่ได้เด้
เอาแม่นๆเด้อแม่นๆ
หาเที่ยโชคหมานก็คิดว่ามั่นใจอยู่ดอกโชคหมานเพราะว่าแม่สุภาพจุดธูปแล้ว
โอ้
งวดก่อนนั่นจุด
กำลังสิถามอยู่ว่าจุดธูปนั่นล่ะ
เออ จุดธูปแล้วบัดนี้งามงามพี่น้องจุดงวดก่อนก็งามงาม
อืม
สามโตจุดสามโต
เอาได้ฮอดสามตัวปานนั้นติ
แม่น
เอ้า
บัดงวดนี้แม่สุภาพก็เลยมาขอใหม่มื้อวันพระวังหัน
ป๊าดโธ่ ครับ
มื้อวันที่อ่าสิบสี่วันที่สิบสี่อืมมื้อนี้สิบหกวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาคุณแม่สุภาพก็อ่าเลี้ยงปู่คุณแม่สุภาพก็เลยอ่าขอขอปู่ขอย่าคือเก่านี่ล่ะ
ที่ผ่านมา เลี้ยงปู่เลี้ยงย่านี่เนาะ ครับ
ขอสามตัวเจ๋งๆให้ลูกให้หลานได้โชคได้หมานเด้อตัวใดสิแม่น
อืม เอ้า อันนี้แม่น้ำหยังนี่
ก็บ่ทันได้ว่าดอกแม่น้ำสองแม่น้ำสามก็ว่าไป
มีเบิดแล้วอยู่ติดบึงก็ต้องสิบ่แม่น
<laughs> แม่น้ำบึงบ่
<laughs> แม่น้ำบึง <laughs>
โอ้โอ้ แม่น้ำบึง <laughs>
แม่น้ำบึงโอ้ของแท้เนี่ย
ก็บ่แน่เด้บ่แน่นอนเด้พี่น้องเนาะคันถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่นก็สิว่าข่อยซ่าว่าแม่น้ำบึงคือว่านั่นล่ะ <laughs> โอ
นี่ โอ้ <laughs> นั่น แม่นบ่ล่ะยายคิดว่าบ่แม่น้ำบึง
้ เพราะว่ามันอยู่ติดบึงเนาะ
จ้า <laughs> ติดบึงติดหนองเพิ่น
<laughs> เอ อ
สาธุคันแม่นอีหลีมื้อ
เอา
เอาอยู่นำเพิ่นมาเนี่ยเที่ยเพิ่นให้โชคให้หมานอยู่นำเพิ่นมาแต่ใด
แลงนี่ ขอโชคขอหมานให้ปู่ ให้ปู่ให้ย่าให้ลูกให้หลานมั่งมีดีได้ให้ได้ไปกินไปทานให้ได้ไปอ่าเพื่อพี่เพื่อน้องให้ได้ไปทำบุญในพระพุทธศาสนาได้กินได้ทาน
จ้า
โอ้
กินบ่บกจกบ่เบิดเนาะแม่เนาะ
โอ้คือว่าดีแท้คุณแม่ข้อยนี่
สา ธุ
สาธุเอากินอีกน้ำ
เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อลูกเพื่อหลานเนาะแม่เนาะเออว่าแต่ให้คุณแม่สุภาพได้เถอะให้ผู้จังซี่ล่ะถือจังสิบ่อึดอยู่อึดกินเนาะ
อืม โอ้ให้ลูก
แจกพี่แจกน้องแจกลูกแจกหลานเพื่อพี่เพื่อน้อง
ให้ลูกให้ลูกติดหางหางเลขนำแหน่
เออนั่นแหล้วให้ลูกให้เต้าได้มานำกันนี่ละบ่เป็นหยังดอกบริวาร
แม่ลูกชายนะ กับบริวารนี่เนาะ เอ้
นี่ล่ะก็มานั่งสวยรวยใส่ลายเห็นบ่นี่
เออนั่นป้าน้อย
รวยรวยไล่ไล่อยู่นี่มีแต่บริวารหมดเด้บริวารแม่สุภาพเบิดเด้
ป้าน้อย มาแล้ว อา
อืม
เออ
นั่นล่ะ
เอาเอา
บัดนี้ แม่สุภาพสิว่าจังซี่งวดบาง
ว่าจั่งใดครับ
งวดบางหันจุดธูปแล้วบัดนี้งวดนี้จุดธูปวันที่สิบสี่แล้วได้สามโตพี่น้อง
ป๊า
สามโตงามงามสิเว้าให้ฟังได้สิใบซะดอก
ด เต็มๆเลยตัวนี้สามตัว
พี่ให้น้องเนาะหาเที่ย เอฟ ซี เพิ่นอยากซื้อนำเฮาเนาะ
เอาเอาจั่งซี้เอาจั่งซี้
ให้เพิ่นสู้เพิ่นหมาน
คันคำว่าใบ้นี่สิใช้นิ้วหรือใช้เป็นอ่าเอาเอาเอานิ้วหรืออักขระอ่าพยัญชนะไหม
เอาคำเว้าเอาคำเว้าว่าไปเลย
พยัญชนะของภาษาไทยก็ได้
เอาโตบอกเป็นโตไปเลย
หรือเอาเอาเต็มๆเลยบ่
เอาเต็มๆเลยแต่งวดบางหันก็ยังบอกเต็มๆเด้ละมื้อนั่น
ป๊าด โอ้ แม่นเดะล่ะเนาะ
เออเอาจังสี่พี่น้องจุดธูปมื้อวันที่สิบสี่นั่นผู้มาถามก็มาถามแต่ว่าผู้มาถามแล้วก็บ่เห็นคือเก่ามีแม่สุภาพเห็นกับน้องมัดสองคน
แต่ว่าก็ถูกอีหลีแหละเนาะงวดว่าหั้น
ผู้มาถามที่หลังนั่นพ่อเพิ่นพ่อจุดให้เพิ่นแล้วเห็นสามตัวแล้วเพิ่นลบเลย
อ
เพิ่นบ่ให้เห็นเลืยอีหลีตรงๆเลย
ม โอ้บ่แม่นย่าเพิ่นสิให้
เพิ่นสิบอกว่าจั่งซี้เด้อปู่ย่าเพิ่นเพิ่นสิให้
โชคอีหลีบ่ ปู่ย่า
ตัวที่แรกมีเจ็ดค่ะพี่น้องตัวที่สองมีเก้า
อืม โอ้
ตัวที่สามเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเออเจ็ดเก้าเจ็ดสามตัวเจ๋งๆค่ะ
ป๊าด
สามตัวเจ๋งๆเลย
เจ็ดเก้าเจ็ด
ค่ะ
ทะเบียนรถผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ในหั้นเบิดตั่วนี่
อืม
เอ้า
บัดนี้พ่อแม่สุภาพบอกพี่บอกน้องว่าให้ซื้อเลขวนเวียนอยู่นี่ล่ะเพราะว่าแม่สุภาพกับฝันเกี่ยวว่าไปนอนกอดพ่อใหญ่การก็เลยว่าเลขเราก็ต้องมาอีก
โอ้ อืม เก้าเจ็ดเลขลาวเด้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดน่ะ
ค่ะ ค่ะ บัดนี้ก็
เอ้า
ก็เกี่ยวกับแม่สุภาพนำเด้บัดนี้จักสิแม่นตัวใดพี่น้องซื้อเอาเด้อแม่สุภาพกะพศศูนย์หนึ่ง สองพันห้าร้อยศูนย์หนึ่ง
อืม
แล้วก็อายุแม่สุภาพกะหกสี่
อืม
หกสาม
โอ้มันสิยาวไปหน้าเดะ
ซื้อไปเลย บัดนี้แต่ว่าตัวเน้นๆคือจุดธูป
เอาตัวธูปนี่ล่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดมีซ้ำนี่ค่ะ
ป๊า ด
สามตัวคือบางหันบางหันแม่สุภาพจุดได้เจ็ดห้าเจ็ดมันก็ออกห้าเจ็ดโอ้มันก็ออกเจ็ดห้านี่โอ้ห้าเจ็ดห้า
อืม
ห่วยอย่าบอกไปทัวร์ไม่ค่อยก็ได้
โอ้
ห้าเจ็ดห้างวดบางหันงวดแรกเด้
บัดนี้บัดนี้ออกสี่
เออ บัดนี้มันออกสี่เจ็ดห้าพี่น้องพิษแต้มเดียว
แม่
เออ
อืม
เออบัดนี้งวดนี้เจ็ดเก้าเจ็ด
งวดที่แล้วก็แสดงว่าเต็มๆ
งามงาม งวดที่แรกก็โอ้งวดมาหันถือเต็มเต็ม
ถูกเต็มๆ สองตัว งวดนี้
ถือเต็มเต็ม
งวดนี้จะแม่นหรือไม่ก็จะแน่หรือไม่แน่จะแม่นหรือไม่แม่น
ค่ะ ก็ถือว่าอยู่ที่บุญบารมีเฮาค่ะพี่น้องอยู่ที่ปู่ย่าเพิ่นสิให้เฮาจริงบ่
โอ้ โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
เออ คันจริงจังอีหลีก็ให้ลูกให้หลานได้ทางมีดีได้บ่ให้อึดบ่ให้อยากให้ได้ไปกินไปทานให้ได้ไปทำบุญ
พอได้โผดภายบริวารแหน่เนาะแม่เนาะ
เออให้ไปได้ทำบุญทำทานโผดผายบริวาร
ทำบุญทำทานไปนำ
เออสู่คู่สู่คนแม่สุภาพก็ใส่บาตรซุมื้อได้กินได้ทานให้กินบ่บกจกบ่เบิดสาธุ
สาธุ
ให้ได้เด้อปู่ย่าเด้อคิดว่าฟันแล้ว
ถือว่าฟันธงไปนี่ ฟันธงแล้วคือจุดธูปตัวนี้บ่ได้เพี้ยน
ฟันธงแล้ว เออตอนนี้บ่ทันได้ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่ไป
โอ
ก็บ่ได้เดะ
้
ตัวนี้บ่ได้เลยเดะ
บ่ได้เลยลอตเตอรี่เต็มเบิด
บ่ได้เลยลอตเตอรี่บ่ได้เลย
เลขรถผู้ใหญ่บ้านเต็มทุกงวดเลขพ่อสงกรานต์เต็มทุกงวดอั้นทุกงวด
แต่ว่าบัดแม่สุภาพได้แต่ตัวอื่นแหมลอตเตอรี่
เขาเจ้าเอาไปก่อน
พอมีมันเบิดค่ะ
ไปถามซื้อเป็นอาทิตย์แล้วยังบ่ได้
เฮาสมมุติว่าคันเฮาจุดธูปแรกๆนี่เฮาก็ฟ้าวสั่งเลย มันจั่งสิได้
อืมเอา
คันเป็นชุดเด้ชุดสี่ใบห้าใบเฮาฟ้าวสั่งจั่งสิได้คันมาซื้อตอนนี้สองใบหนึ่งใบนี่ เขาเอาไปเบิดล่ะ
เอาสิโชค
เลยบ่ได้
หรือสิลาภหรือสิเป็นจั่งใดในขั้นตอนต่อไปนี่ล่ะครับ
ให้ได้กินได้ทานให้ได้ไปทำบุญในพระพุทธศาสนา
สิได้ สิได้ตั้งฉายา
ให้มั่งมีดี
ในงวดนี้บ่
คันสิให้แม่สุภาพมีฉายาอีหลีกะ
แม่น้ำบึง
สาธุให้ได้อีหลีเด้องวดนี้เด้อ
แม่น้ำบึง เอาโอ้ยเป็นบุญบารมีนะแม่สาธุสาธุสาธุ
หลายๆเด้อปู่ย่าก็ได้ เป็นบุญบารมีเด้ออีพ่อสงกรานต์น้ำวงศาปู่ย่าก็ได้
นี่ นี่ผู้มาผู้มาเฝ้าผู้มาเฝ้ามาจอบ
เอางวดรุ่นเราก็สิบ่มาเฝ้าอีกคือเก่าหั่นติ
เออให้เรามาเฝ้าทุกงวดโลดมันจั่งแม่น
เออแม่น
ต้องให้เรามาเฝ้าทุกงวด
คันเรา สมมุติว่าคันโชคหมานงวดนี้อีหลีเป็นนำผู้มาเฝ้านำบริวาร
น่ะ
แม่ก็ฝันเกี่ยวลาวอยู่
เอ
ซุเที่ยบ่ฝันเกี่ยวลาวฝันเกี่ยวลาวงวดนั้นแม่เคยถูกอีหยังน้อฝันเกี่ยวลาวงวดนั้น
อ อืม
ถูกเคยถูก
เอาอีกบ่กี่ชั่วโมงนี่ก็สิได้เวลาลุ้นกันแล้วผู้ที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
เอาพี่น้องไปเสี่ยงโชค
ให้โชคๆมันๆ
อันนี้คือบอกเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อบอกเป็นแนวทางให้พี่น้องอ่าก็คือมีหน่อยก็ซื้อหน่อยบ่ให้ไปขายไร่ขายนาซื้อเด้มีหน่อยก็ซื้อหน่อย
สุผู้สุคนนี่คือเอฟซีแฟนคลับ <laughs> เอา
มีเท่าใดก็ซื้อไปเท่านั้นล่ะค่ะ
บ่บ่โฆษณาให้บ่ให้แนะนำให้เป็นแบบว่า
เออ บ่ให้บ่ให้แนะนำว่าเป็นการน่ะให้งมงาย
งมงาย อ่า ครับ
บ่เป็นการที่ว่าอิหยังก็เพิ่นว่าหยังก็
เอาตามกำลังเจ้าของนั่นล่ะเออแม่นครับแม่นๆเสี่ยงโชคเบิ่ง
การพนัน เออ ให้ไปเสี่ยงโชคเบิ่งซื่อๆเออ
มีนิดมีหน่อยก็ตามกำลังศรัทธา
ใบสองใบ ลอตเตอรี่ตามกำลัง
<laughs> ตามกำลังศรัทธาตามกำลังเจ้าของนั่นล่ะ
ตามกำลังเจ้าของ
เอาพี่น้องครับ
ให้เป็นแนวทาง
หลายๆบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้มาถามข่าวถามข่าวคุณแม่สุภาพนะครับ
ปัจจิว่ามันมาแต่ไสอีก
มื้อโชคมื้อหมาน
ไม่ใช่นี่มาแต่ไสอีกล่ะสิว่าอีกเด้เนาะ
มื้อ พี่น้องเฮงๆรวยๆนำกันครับนี่คือ
<laughs> สาธุ
บรรยากาศตอนนี้อยู่ที่บ้านริมบึงของทีมงานสาวน้อยเพลินแพงครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ เอฟ ซี แฟนครับผู้ที่เขามาชมบรรยากาศในการ
แต่ว่าคันแม่นคันแม่นตัวนี้อีหลีแม่สุภาพสิใส่สูทงามๆมาเต้นอยู่นี่เด้อค่ะเด้อมื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่น
ทำคลิปในคลิปนี้นะครับ เอา โชคหมานเฮงๆปังๆ
สิใส่สูทสีแดงๆมาซ้อมอยู่นี่ล่ะเปิด
ถูก รางวัลถูกหวยรวย ลอตเตอรี่นำกันในงวดนี้ครับ
เปิดเทปเต้นอยู่นี่ล่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ผู้ใดเป็นบริวารก็มาฟ้อนนำโลดมื้ออื่น
ก็คงสิไว้ส่ำนี้
คันได้มื้อนี้
คลิปหน้าจังว่ากันครับ
สี่โมงแลงนี่คันได้ยิน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฟังข่าวดีเด้อมื้อแลง